อันนี้ท่อฟ้าลั่นด้วย
ครับผม ครับ
จูนไปแล้วตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ก็ใช้ดีเหมือนกันครับขับได้
ความรู้สึกจูนกับฟ้าลั่นไป
ตอนแรกๆมันขับไม่ได้เลยมันกระตุกอันนี้พอ มาจูนไปใหม่ก็ขับดีขึ้นเยอะเลยครับไม่กระตุก
โอ้ ผมจูนให้ไปกี่เดือนแล้วเนี่ย
สองเดือนได้นะ 2 เดือนครับประมาณนี้
นี่ อันนี้ท่อฟ้าลั่นหลังจากนั้นมาขี่
ก็โอเคครับพี่
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นเลย
ดีขึ้นไหมตอนนี้ออกตัวเป็นไง
อันนี้ก็ออกตัวก็ดีขึ้นเยอะเลยครับ
ติดไหมติดมือไหม
ติดมือครับบิดติดมือเลยใช้ได้
สับเกียร์มีห้อยไหม
ไม่มีครับพี่ไปได้เรื่อยๆเลย
พอสับเกียร์ไม่ห้อยพอกระแทกคันเร่งส่งต่อเลยไหม
ใช่ครับพี่ไปได้
ไม่รอมีรอไหม
ไม่ต้องครับพี่
แล้วยกคันเร่งอ่ะ
ยกคันเร่ง
อันนี้น่าจะมีบ้างสะท้อนใช่ไหม
มันจะเป็นช่วงสามสี่ ใช่
ความรู้สึกว่ามันสดหรือสะท้อน
มันพูดไม่ถูกน่าจะไม่รู้ว่ามันดัง backfire หน่อยเดียวไม่ได้เยอะ
เพราะมันเป็น2 6 1ตัวนี้ผมเลยแต่ว่ามันโดยรวมแล้ว
ครับก็
น่าจะโอ้90 95% อยู่มั้ง
ใช่ น่าจะได้แบบก็ขับได้อะพี่ขับได้สบายอะ ไม่อะไรมากแต่ก่อนนี่วิ่งไม่ได้เลยวิ่งแล้วก็ตกกระตุกอะ
เมื่อก่อนเป็นไงเมื่อก่อน
ตอนที่ติดตั้งมาแรกๆติดตั้งท่อมาแรกๆขับไม่ได้เลยพี่
ตอน
ต้องมาจูน
นั้นเดี๋ยวนะตอนนั้นมาหาผม ท่อเดิมใช่ไหมใช่คันนี้
ใช่พี่ ท่อเดิมท่อเดิมเลย
ผมบอกว่าโหใส่เต็มลำเลยแต่ท่อเดิม
ใช่ท่อเดิม
คนอื่นเขามีแต่อันดับแรกเลยเป็นท่อ
เปลี่ยนท่อ <laughs> ผมยังไม่เปลี่ยนตอนนั้น
อันนี้ใส่เต็มลำเลยแต่ท่อเดิมแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นตัวนี้เลยใช่ไหมแล้วก็ซื้อกล่องมาเล่นเอง
ครับ ครับ ครับใช่
แล้วก็บุ้งปุ้งบัง
อ่าใช่ใช่ใช่ กล่องซื้อมายังไม่ได้จูนเลยพี่รอ
เลยให้ผมไปจูนให้
ให้พี่จูน ครับ
หลังจากนั้นมาก็
ก็ใช้ได้
วิ่งเฉียวๆติดมือ
ครับ ครับพี่
มันติดมือขึ้นไหม
ก็สบายเลยพี่บิดยกคันเร่งนี้ไปได้อย่างใจเลยพี่
เคยวิ่ง เร็วสุดเท่าไหร่
160อะพี่
160นี่
<laughs> ไปตอนจะไปได้ต่อแต่ไม่ไหวไม่กล้าขับเร็ว
หมดไหมไม่หมดเหรอ
<laughs> ไปได้นะผมว่ามันยังไปได้อยู่แต่เรา
160นี่ขึ้นเร็วไหม
ก็ได้อยู่ครับพี่
ตอนขี่ขึ้นเร็วไหม160
ขึ้นได้อยู่นะเร็วอยู่นะพี่ค่อนข้างเร็วอยู่
ต้องไปลองต้องไปลองดู
ครับ
เกียร์หนึ่งซัดหมดสุดเลย
ครับ
สุดปุ๊บสับสองเลยสองสุดสับสาม
ครับ
แล้วจะรู้ว่ามันขี่ดี
อ่า
แค่ไหน
ครับ
บางทีคนเราไม่รู้หรอกบางทียังไม่ทันตัดเลยบางทีก็ไป
ไปแล้ว
ยกสับเกียร์พอสับเกียร์ปุ๊บมันก็จะใช่
รถ มันก็เราไม่รู้ไง ไม่รู้ขีดจำกัดรถเรา
ใช่ไอ้ที่บอกให้ลองเนี่ยคือไปลองดู
ครับ
ว่ามันวิ่งได้แค่ไหน
อืม
พอหลังจากนั้นก็วิ่งเป็นปกติอยากจะวิ่งมา 2,000 รอบสับเกียร์สองก็สับไปก็ขี่ไป
ครับ
เพราะว่ามันจะได้รู้ไงว่าหนึ่งแบบปุ๊บลากไปสุดเลย
ครับ
พอสุดสับสองปุ๊บ ห้อยไหม ถ้าสับแล้วไม่ห้อยแล้ว ใส่คันเร่งปุ๊บกระโดดต่อ ป๊าดยกคันเร่งไม่มีวอดโอ้ไปไหนก็ได้แล้ว
ครับเนี่ยไปเนี่ยก็ได้แหละพี่ไม่มีปัญหา
หลังนั้นหลังจากคุณไปได้ขี่ทางไกลยัง
เนี่ยจะลอง
นี่กำลังจะไปผมบอกเลยทางไกลมัน
ครับ ครับ
แน่นอน
ตอนแรกมันไม่มีปัญหาอะไรมากก็มีบ้างมีนิดหน่อยมันก็ไม่รู้ว่าตามเพราะยังไงนะ แต่ว่าพอวิ่งโดยรวมแล้วมันโอเคกว่าเดิมเยอะมาก
ใช่แล้วก็อย่างที่ผมบอกแหละว่าผมก็ยังหาสูตรเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แต่พยายามให้มันให้ได้มากที่สุด
ครับ ได้พี่
ในระดับที่ เขาเรียกว่า
ใช้งานได้อะใช้งานได้
ใช่ มันไม่ได้ขี้เหร่จนแบบโอ้มันแบบ
แบบเดินไม่ได้เลยแบบ
ใช่เราก็ต้องให้มันได้ดี performance ขุดออกมาให้ได้เต็มที่ที่สุด
ครับ
performance ได้แล้วเราก็ต้องให้มัน smooth ให้ได้มากที่สุดพอ
อืม
smooth ให้ได้มากที่สุดแล้วเอฟเฟกต์ก็ต้องลดลง
ครับ
ให้ได้มากที่สุดให้ได้ เพราะว่าท่อตัวนี้มันไม่มีในกล่อง fuelpak
อืม ท่อ custom
ใช่คนอื่นเล่นเองยังไม่ได้เลย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ผมก็กว่าจะได้ก็นานอยู่นะ
อันนี้
ไม่ใช่อยู่ดีก็ได้เลย
เดี๋ยวมีคนมาทำกับพี่หลายคันแล้วนี่
ใช่ท่อฟ้าลั่นท่อฟ้าลั่นรู้สึกจะอุ้ย
ใช่ตอนหลัง
จูนหลายคันแล้วนะท่อฟ้าลั่น หลายอยู่หลายอยู่ท่อฟ้าลั่น
ครับก็ประมาณนี้พี่ใช่ได้
คันล่าสุดลำพูน
อืม
เอ้ยไม่ใช่ อันไหนวะ คันล่าสุดท่อฟ้าลั่นบางน้ำเปรี้ยวใช่ไหมที่ว่าขาหัก โอ้โหคันนั้นวิ่งหูดับตับไหม้เลยวิ่งจนขาท่อหักอ่ะ คันนั้นวิ่งจนขาท่อหักอ่ะ
เนี่ยได้อยู่พี่ ตาม step ใช้งานได้ตาม step เลย
ตอนนี้ก็รอขาท่อใหม่รอเขาส่งขาท่อใหม่มา
ครับ
ก็ไปใส่ขาท่อใส่ท่อใหม่ใส่ท่อให้เขาแล้วก็ซัดฟ้าลั่นกับ คันนั้นเด็ดด้วย 883อัพด้วย
1,200
โอ้โหแค่เอาง่ายๆแค่กล่องตัวเนี้ยทุกวันเนี้ยแค่สเปคเดิมโรงงานเนี่ย883หรือ1,200แล้วแต่ใส่ฟ้าลั่นเนี่ยยังหาที่มันตกยากเลยแล้ว
อืม
โอ้อัพมาอีกโอ้
ก็ไปงั้นต้องครับก็ประมาณนี้ครับพี่
นั่นแหละงานเขาเรียกว่า งานท้าทาย เราก็ต้องใช้เทคนิคเราให้ได้
ครับ
อันนี้วันนี้มา เล็กๆน้อยๆต่อ
ใส่ ไป
ไฟหน้า กล่องไฟหน้ากับยึดหน้ากาก
ครับ
เดี๋ยวก็เบื่อเปลี่ยนใส่อันเล็กอีก ถอดเข้าถอดออกเลย
ครับ
พรุ่งนี้ไปเชียงใหม่แล้วด้วย
ครับ
พรุ่งนี้ขับขี่ให้สนุกครับขับขี่ท่องเที่ยวสนุกปลอดภัยกลับถึงบ้านได้
ครับ
ให้ได้ กลับถึงบ้านได้ดีที่สุดไม่ต้องไปซิ่งแข่งกับใครเขา
ครับขอบคุณครับพี่
แรงกว่าเขาก็ไม่ได้เป็นฮีโร่
ใช่
ใช่ไหมแรงกว่าเขาก็ไม่ได้เป็นฮีโร่
ผมก็ไปเรื่อยอ่ะ ครับ
กลับบ้านเที่ยวสนุกกลับบ้านปลอดภัยดีที่สุดเชื่อผมขอบคุณมากครับครับ
ครับครับพี่